ปลุกแล้ว
ปลุกแล้ว
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเตหาดใหญ่ตี 1 ล็อกบานจะนี่กันลับไม่รู้เรื่องไร เหล็กตี 3 ครึ่งมันไปลักลอยกระทงกันสองคน
เกม เกม
เมยู เมยู
เกม เกม
อะไร แม่ก็ไม่ขึ้นเรือกับปวดชูแล้วไม่ต้องห่วง
เกม เกม
อะไร อธิษฐานว่าอะไรตอนลอยกระทงอ่ะ
ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้รักกับน้องลิน
โกหก เกม เกม
แต่เร็วๆนี้ก็คงไม่มีนักดนตรีแล้วแหละ
ทำไมอะ
เพราะว่าเมื่อวานพี่อธิษฐานว่าขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ลอยไปกับกระทงเฉย ล้อเล่นน่ะ พี่บูม เขาล้อเล่น
ไอ้เขิน เขิน
เมื่อคืนพี่เนลอยคนเดียวฮะ
อะไร
พี่อธิษฐานว่าอะไรพี่
อะไร
ขอให้ได้กิ๊กใหม่สักสองคน